ทำทรง
เฮ้ย
กูยังไม่รู้จัก
ก็ก็ยังเด็กอยู่ ก็ยังเด็กอยู่ <laughs>
สามสิบ
โง่จริงๆไปเรียนมาใหม่
แปดหรือเปล่า
ใกล้ ใกล้เคียง ใกล้เคียง ใกล้เคียง
ยี่สิบเก้า
อ่ะพี่บอกพี่บอกตรงเลยพี่พี่
มากกว่านั้นมากกว่านั้นหน่อยหนึ่งนิดเดียว นิดเดียว
สามสิบสอง
พี่พี่พี่อายุสามห้าพี่อายุสามห้า
อาประมาณนั้น
ภาษาใต้
สามห้า โอเคไม่เป็นไรค่ะพี่
โน้ต พี่โน้ตให้พูดดี เอ่อ เชื่อเขาเหรอ พิ้งค์พราวเชื่อพี่คนแว่นตาหลุดเหรอ?
อีกโอ้ไก่ชิบเป่ง
อะไรนะพี่
เอ็มเอ็มมึงเอ็มมึงพูดดีๆนะเว้ยไอ้คน
พิ้งพิ้งค์พราวเชื่อพี่คนเขาใส่แว่นเนี่ยเชื่อเขาเหรอเขาอายุสามสิบห้า
เอ็มมึงพูดดีๆนะเว้ย เดี๋ยวโดน
ไม่ชอบค่ะ หนูอยากอยู่คนเดียว
โอ้
อ้าว นี่ ต นี่ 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 นี่คนละคำถาม เลย
เฮ้ยพี่ฉลาม
แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเหรอ?
ไม่มีเรียนค่ะพี่สัปดาห์ภาษาอังกฤษ
สัปดาห์ภาษาอังกฤษ
มอหยุดค่ะ มอหยุด
อ๋อ มอหยุด เรียน อันนี้เรียนมหาลัยเลยใช่ไหมเนี่ย มหาลัยไหน?
ใช่ครับ อ่า เรียนอยู่จันทร์เกษมค่ะ
จันทร์เกษม โอ๊ย ใกล้ ๆ ไม่ไกล
พี่อยู่แถวไหนคะ
พี่อยู่อังคารเกษม
กูว่าแหละ
ค่ะ
<laughs> เล่นเองขำเองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
น้องน้องก็ไม่รู้จะตอบยังไงเลย
เออ มา พวกพี่เพิ่งมาเล่นเกมกันนี่แหละ ก็เห็นห้องมันเป็น วี ไอ พี ก็เลย เออ มาลองนั่งดู น อยากรู้ว่าสังคมมันเป็นยังไงใน Roblox เนี่ย แก่แล้วแหละ อย่างว่า
อืม
อืม
ธรรมดาเที่ยวแถวรัชดาอย่างเดียวไง
ว่าจะเล่นเคม เออ
หนูก็เพิ่งเล่นพี่ หนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ไม่เชื่อหรอก เออ ถ้าพิ้งค์พราวเพิ่งเล่นอะไม่เชื่อหรอก <clears throat>
จริงพี่หนูเพิ่งโหลดมาเมื่อวานเพิ่งลงทะเบียนเปิดใหม่เมื่อวานด้วย
เฮ้ย เหมือนกันเลย เหมือน กัน <giggles>
อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย แต่พวกพี่อายุเยอะกันแล้ว
พิง
อย่ามานั่งฟังเด็ก ๆ เล่นกันนี่แหละ เออ
อันนี้พิงพาวคือแต่งแต่งตัวเหมือนลุกตัวเองปะลุกลุกตัวเองปะ
ใช่พี่หนูหนูเป็นหนูเป็นงี้แหละ
จริงเปล่าเนี่ยป้อม
ว่าแล้วต้องตอบงี้
ๆ อย่างงี้เหรอ?
จริงพี่ อุ้ยพี่ถ้าจะพูดงี้หนูออกละ
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่หมายถึงในเกม หมายถึงในเกมในเกมอาจจะสูง
เออหมายถึงว่าในเกม
พี่เอ็มแล้วแล้ว
แบบประมาณสักร้อยหกสิบห้า อะ
แล้วพี่คนตรงข้ามหนูเนี่ยที่ยกกรอบรูปไว้เนี่ยชื่ออะไรคะ
ชื่อโน้ตชื่อโน้ตตามชื่อเลยตามชื่อเลย
ชื่อ <chuckles> ชื่อโบ๋
โน้ตบอโน้ตบอ
<chuckles> นะโบ๋ คนนี้ คนนี้เขา คนนี้เขาต้องให้เกียรติเขานะ พิ้งค์พราวเขาอายุเยอะแล้วด้วย ช่วงเนี้ยกระดูกกระเดี้ยวไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไร
แล้วพี่โน้ตชีวิตจริงพี่แบกกรอบรูปอย่างนี้ปะคะ
นี่คืออะไรคะ
ใช่พี่เป็นทำงานแบกหามอยู่ตอนเนี้ย
<laughs>
อ๋อ
แต่งแต่งแต่งกายต้องตามตามอาชีพที่ทำอยู่
เออ
แล้วแล้วพี่เอ็มนี่ทำผมอย่างนี้จริงปะคะชีวิตจริงอะ
เออ เฮ้ย จริง อยู่แล้ว แหลมเฟี้ยวทุกวัน อืม
อืม
ตามนี้แหละใส่เจล อืม
ทำงานกลางคืนไงบาร์โฮส
อืมอืมอืม
จินนี่พูดหน่อยสิจินนี่ จินนี่
อุยจินนี่มันเบียวค่ะพี่มันโอ้
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวคืออะไรวะ
เบียวมาก
ใช่
เบียวคล้าย
ค่ะ
ๆ เบี้ยวไหมเอาดี
ค่ะ
ๆ
ค่ะ
พิ้งค์พราวพี่ไม่รู้เว้ยว่ามันคือเบียว มันคืออะไรเว้ย เห็นพูดกันในคำศัพท์ใน ฮะ
เบียวคือการอินตัวละครค่ะ
ฮะ อ๋อ อินตัวละคร
อ๋อมึงรู้เหรอ
อ๋อ โอเค อ๋อ เบียว เบียว เบียว
อ๋อมึงคืออะไร
ก็เหมือนแบบ แบบเวลาดูอานิเมะ อะไรอย่างงี้ เขาก็แบบไปเบียวเต้นกัน อะไรอย่างงี้เหรอ ไปคลั่ง อะไรอย่างงี้กันอะนะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ใช่เปล่าวะ?
ไม่รู้ค่ะพี่หนูหนูพูดตามเด็กใน Roblox ค่ะเขาเขาบอกว่าหนูเบียวหนูก็เลยใช้คำตามเขา
อืม พี่เชื่อได้ใช่ไหม
หน้าตาดูเบียวอะ
ฮะพิ้งพราว
พี่พี่จะเชื่อใครระหว่างหนูกับอีจินนี่
ที่เชื่อไอ้คนข้างนอกอะที่วิ่งอยู่หน้าเวทีอะ
<chuckles> มึงจะให้กูเชื่อ กูยังไม่รู้เลยว่าคุยอะไรกันอยู่เนี่ย
แล้วนั่ง
อะไรอะ
แล้วนั่งคุยกันนี่แบบจริงจังมากเลยนะไอ้คนอื่นแม่งเดินไปไหนตอนไหนแหละ
เออ คำถามตลก
คำถามไม่ให้มีคำตอบอะ
เลยเขาหาตังค์กันหมดเลย
อะไรคือเรื่องที่ตลกที่คุณชื่นชอบ?
แต่คือแล้วมัน
หนูเจอพี่หนูก็ตลกแล้วค่ะ
จริงไหม ตลกเลยเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวสีตัวสีฟ้าใช่ป่ะ
พิ้งพราวลูก
ใช่ค่ะพี่
อืม
หนูว่าคำถามตลกไม่เอาอ่ะเอาอื่นเอาอันอื่น
พวกเราเล่นเล็กพวกเราเล่นกันถึงกี่โมงเนี่ย
อา คำอออันอื่น
หนูเล่นจนกว่าหนูจะเบื่อค่ะ
เบื่อ
อุ๊ย
เบื่อเบื่อพี่เอ็มยัง
เบื่อวันนี้ เบื่อพรุ่งนี้ หรือเบื่อวันไหน?
เบื่อตอนนี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ้าว
เบื่อพี่เอ็มยัง
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
หยอก
เออ
น้องเขาเบื่อเอ็มอะ
อย่าให้มีครั้งที่ สาม นะ อ เฮ้ย
ขั้นที่สี่แล้วค่ะ
เบื่อได้ไง แล้วเพิ่งเจอกันก็ต้องคุยกันก่อน ใช่ไหมเจนนี่ ถูกไหม?
ค่ะ
น้องจินนี่เขาพูดชื่อเล่นให้มึงฟังมึงลืมไปแล้วดิ
จินนี่ จินนี่ไมค์ ไมค์ อุ อุ อะ อุ อะ อี อี จินนี่ จินนี่ ปิดไมค์ไปแล้วลูก เฮ้ย ลูก จินนี่ ฮัลโหล อ๋อ คุยกับตัวเองเปล่าเนี่ย ปิดไมค์อีกแล้ว
หนูไม่รู้จะพูดอะ
น้องเขาไม่อยากคุยกับมึงไง
อ้าว จินนี่ ไม่ ปิด มึงไปดูรูไมค์ก่อน
ไร
จินนี่ มึงไปดูก่อน มึง มึงหลวมไหม แม่งพูดแล้วขาดอีกทีแล้ว อ้าว ช็อกไปแล้วพี่ <chuckles>
ได้ยินไหมคะ
ว่าไงครับน้องชาย
อยู่สังกัดป่าบอลปะคะถ้าไม่ใช่ออกไปค่ะ
แต่งตัวเท่จังเลยพี่ขอเงินเติม อุ๊ย อื้อฮือ ทำไมต้อง ทำไมต้องร้ายกาจขนาดนี้ ทำไมต้องรุนแรงด้วย
สังกัดอะไรนะ
กลับมามานั่ง
สังกัดป่าบอล
ป๋าบอล
คืออะไรวะ
เออ คืออะไรวะ
อ้าว
เนี่ย
มันมันคือคนดัง ๆ ที่เขาทำเสื้อขายอะค่ะ
ป๋าบอล อ๋อ ตัด
เฮ้ยเอ็มเพื่อนมึงมา
<chuckles> ตัดอะไร ใคร ไหน แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนกันเหรอ หรือว่าไง มอหยุดใช่ไหม เฮ้ย ทำไมมีตัวอะไรมานั่งด้วยอะเจนนี่
ไอ้ตัวอะไรวะ
หนูก็ไม่
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
หนูก็ขึ้นนิดเดียวเข้ามาเลยจากไหนก็ไม่รู้อ้าว
อ้าว <chuckles> นั่งซ้อนกันอยู่เหรอเมื่อกี้เนี้ย
จิจินนี่พูดหรือว่าแรปคะ
เอ้าไม่เป็นไรหนูยืนก็ได้ค่ะ
<chuckles> เอ๊ะ ไอ้นั่นตัวไรอะ กบเหรอ คางคกเหรอ เอ๊ย
อุ๊ย เพื่อนหนูค่ะ
เฮ้ยตัวไรวะ
ตรง ตรงนั้นเป็นเพื่อนหนู เพื่อนหนู เพื่อนหนูชื่อวาว เพื่อนหนูชื่อวาว
ชื่อวาว วาว
ว้า
อยากกินต้มอึ่งพอดีเลยว่ะ
ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ
<laughs> เพื่อนหนูเองค่ะ ชื่อวาว
ใช่ อาริกาโตโกไซมัส
อึ่งอึ่งชโยไหนทำท่าอึ่งชโยดิ
วาว ชื่อวาวจริงไหมเนี่ย เรียกตั้งนานเนี่ย วาว อ้าว วาวไปไหนอะวาว
พอบอกพอบอกพอบอกอึ่งชโยหายไปไหนวะเนี่ย เอ้ย
เอาเพลงไหนล่ะ
เอ้ยดูรูปดิ
พี่ผมเพิ่งเห็นรูปไอ้นี่เว้ย <chuckles>
ไอ้รูปอะไรนะมันมันมันเรียกว่ารูปอะไรนะ
ไอ้นี่ไง รูปไอ้นั่นน่ะ อะไรวะ โมนาลิซา ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
ฟังไม่ออกครับพี่ชาย
อ๋อ ฟังไม่ออกพี่ชายคนไทยนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
<chuckles>
คนไทยครับ
หนูมาเล่นนานหรือยัง
ฟังเหมือนเด็กเสียงเด็กผู้ชายนะ แต่ว่าจริง ๆ เหมือนผู้หญิงไหม ให้พี่นุชฟังเสียงน้องดูสิ
อีจินนี่ กูชื่อพิงค์พาว
เหมือนอะไรนะเพ่
เสียงเหมือนผู้หญิงหรือ เอ๊ย เสียงเหมือนผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย ไหนบอกพี่ซิลูก
นี่มันไม่ขึ้นนะพี่
ว่าหนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นเด็กผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
อะไร
ถามดี ๆ ยังไม่ได้เล่นมุก จะขำทำไมเนี่ย
เป็นผู้หญิงครับพี่
อืม เออ เสียงผู้หญิงค่ะพี่ เหนื่อยเลย ดัดเสียงเหนื่อยเลย อา
เออ
เฮ้ย โอ๊ย
ขอโทษ
อื้อฮือมา อื้อฮือ
ขอโทษ
กระหน่ำเลย โอเค
มึงถามมึงถามทีสายเข้าเลยเป็นไง
เจนนี่ โอ๊ย ยังมีกลับมาด้วย ลูก <chuckles> พี่เรียกเฉย ๆไม่มีอะไรเจนนี่
ยังได้ยินยังได้ยินอยู่
แต่นั่งคุยก็ได้นะเจนนี่นะ ลูกเอ๊ย นี่มันอยู่ในชมรมคนผู้สูงอายุก็นั่งกัน คนอื่นเขาก็เดินไป
ขอนั่งด้วยผมอายุ
ชอบฟังมากกว่าพูด
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ?
หนูชอบหนูชอบฟังมากกว่าพูดค่ะหนูพูดไม่เก่ง
อ๋อ หนูพูดไม่เก่งใช่ไหม งั้นหนูก็พิมพ์สิลูก พิมพ์เลยไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น พิมพ์อย่างเดียว
เงยนิ้วอีก
<laughs> มึงขำอะไรวะเนี่ย <laughs> คือเป็นตื่นเลย <laughs>
เดี๋ยวหนูไปชวนเพื่อนมานะคะ
มีกบด้วยพี่ มีเสียงกบด้วย <chuckles> อา
ไม่ต้องคุยแล้วขำอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
อา อุ๊ย พี่ พี่ พี่เรียกรถโรงพยาบาลด่วนเลย ไอแล้วนะ
น่าจะเด็กมากเลยเนี่ย
ไม่เด็กนะผมว่า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ฮัลโหลสวัสดีครับใช่หรือเปล่าครับเรียกผม
อืม อัน
หนึ่ง
มาเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
มีอะไรจินนี่
อันนี้ชมรมคนผู้สูงอายุก็นั่งคุยกันได้นะครับ นั่งลงเลย
อ๋อไม่เอาครับผมจะมาหาแฟนเนาะ
อุ๊ยไม่เอาเกย์ค่ะ
อุ๊ย คนไหน?
อุ๊ย ไม่เอาเกย์ค่ะ
พี่ครับมีใครสนใจมาเป็นแฟนผมไหมผมหาแฟนหนึ่งวันเป็นแฟนดีวัน
Day one เลยเหรอ รับผู้ชายไหมอะ?
ใช่ครับพี่พี่สนพี่สนใจไหมครับ
รับผู้ชายไหมอะตัวเอง สนใจมากเลยตอนเนี้ย เอาไหม?
สนใจจริงๆเหรอครับพี่แต่เราต้องมีอะไรกัน
<laughs>
เออสนใจมากเลยทรงผมนี่เลี้ยมเหลี่ยมดีนะ
นะครับวันไนท์สแตนด์นะ
ทรงผมเราอะ ฮะ
ทรงผมผมเหรอครับมันไม่เห็นจะเหลี่ยมตรงไหนเลยนะ
ใช่ เราชื่ออะไรสุดหล่อ?
ผมชื่อเซบาสเตียนครับ
สุดหล่อ
เซบาสเตียน อื้อฮือ
ใช่ครับแล้วพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
พูดยากเสียด้วย
น่าจะเด็กอินเตอร์อยู่นะเนี่ย
พี่ชื่ออะไรเหรอ
พี่ชื่อแอล แอล แอล
เอาอะไร
กระดก กระดกลิ้นนิดหนึ่ง แอม
พี่ชื่ออะไรครับ
เอ็ม เอ็ม
อัมอัมเหรอ
เอ็มเอ็มต้องกระดกต้องกระดกลิ้นด้วยเอ็ม
ไอ้คนข้าง ๆนี่มันยังขำไม่เลิกเลยพี่น้องเนี่ยไอ้สิบเอ็ดขวบเนี่ย
เอ็มต้องกระดกลิ้นด้วย
เอาเอา
เพลงอะไรที่ฟังแล้วมีอารมณ์
วันนี้ผมจะได้รู้ชื่อพี่ไหมครับพอดีมันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
โอ๊ย ชื่อเอ็ม จ โอ้โฮ นี่อมมาแล้วนะเนี่ย
อ๋อชื่อเอ็มเหรอครับเอ็มพาวเวอร์เหรอ
อา ใช่ ๆ ๆ ๆ
อ๋อใช่ครับพี่พี่มาสนพี่สนใจมาเป็นแฟนผมไหมครับ
จริงเปล่าเนี่ย เอา เอาจริงหรือเอาเล่นเนี่ย
พี่
พี่อะคิดจริงนะเว้ย
อุ้ยผมก็คิดจริงๆผมพี่อายุสามห้าเหรอไม่เห็นจะแก่เลย
อายุเยอะแล้วอย่าให้ความหวังกับคนแก่ได้ไหม <chuckles> โอ๊ย ไล่เลี่ย ๆ เฮ้ย แต่คนฝั่งตรงข้ามพี่มากกว่านั้นนะ
อะไรนะครับไม่ได้ยินนะ
โอ๊ย คนฝั่งตรงข้ามพี่เขาอายุเยอะแล้ว เออ เฮ้ยใครมาอีกอะ
ไอคนตัวเขียวน่ะเหรอพี่
ใช่ ตัวเขียว ๆ อะ
ตัวเขียวอายุเท่าไหร่เหรอครับ
โอเค
พี่ พี่อายุเยอะแล้วพี่สันโดษ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมชอบคนแก่นะ
หนังเหี่ยวยืดเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวกูเอาจริง เดี๋ยวกูเอาจริงนะ
ผมชอบคนหนังเหี่ยวครับอยากกินหนัง
หนังเหี่ยว อื้อฮือแบบว่าติดมือเลยเปล่า?
โอ้ยเคี้ยว
ใช่ครับอยากอยากได้อยากชิมรสชาติเนื้อแก่
อื้อฮือ
เนื้อยืดเลยนะ
พูดดี มีศีล
พี่พี่สิงห์เหรอครับอะไรนะ
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไรครับพี่
<chuckles> อ๋อ
พี่พี่พี่
อันนี้ อันนี้ถามก่อน อันนี้พี่ถามเฉย ๆ นะ อันนี้มันเป็นห้องแบบเรามานั่งคุยเล่นกันใช่ไหม โหมดเนี้ย map เนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
เออมันแมปแมปอะไรนั่งเล่นอ่ะ
น่าจะใช่มั้งครับแต่แต่ส่วนมากก็จะมาหาแฟนแบบที่ผมมาหาผมมาดิวพี่อะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ไหมจินนี่ โอ้ย
แล้วเราก็จะไป one night stand กันน่ะ
กี่กี่ชั่วโมงนับเป็นชั่วโมงไหม
โอ้โฮเหลืองเลยนะ
เหลืองเหลืองอะไรเหลืองเหรอครับผมสามารถปิดทองให้พี่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้โฮ อ๋อ กูเห็นภาพเลย
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไปทำบุญอ่ะมึงได้มึงได้ทองมาเลย
ปิดทองหลังพระครับพี่
ใช่ไหมใ
ไม่พี่
ได้ทองนะ
ช่ไหม
พี่
ครับติดหลังพระอันนี้ไม่ใช่หลังพระนี่
ได้ทองมาเลยใช่ไหม
พี่สอง
หลังตูด
ฟังฟังผมก่อน พี่สองคนสามารถมัดรวมกันแล้วดันเข้ามาได้
โอเคครับ โอ้โฮ ไอ้เหี้ยนี่มันตูดหรือเหี้ยอะไรวะน่ะ เอาเสียกูขนลุกเลยอะ
ผม
เอาดี เอาดี เซบาสเตียน
ใช่
เอาดี
ใช่ครับ
ๆ ไอ้หนู
ใช่ครับ ผมเหมือนขุนถ้ำนางนอนอะ
อื้อฮือ กูยังจำชื่อมันได้เลยนะ เซบาสเตียนน่ะ
อะไรนะครับ
อืม อ๋อ เปล่า ๆ ๆ ไม่มีอะไร ๆ
อ๋อที่ผมชื่อเซบาสเตียนเพราะแม่ผมตั้งให้น่ะ
อืมแล้วแม่ชื่ออะไรนะ?
อันนี้เราอย่างนี้อย่างนี้เราก็เป็นลูกครึ่งดิใช่
แม่ชื่อยากูซ่าครับ
พ่อ พ่ออะ
พ่อชื่อยากูเซ่
อุ๊ย ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย โอ้โฮ ลายพี่โน้ต คนอยู่บนโต๊ะเนี่ย ไอ้เหี้ยออกไปดิ
โหดีดไข่แม่งเลย
อื้อฮือกางเกงลายหัวใจเสียด้วยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนิโก
เอ้า
โอ้โฮ อื้อฮือ เอา เอามา นหน้ากูด้วยใหญ่มากเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
พี่ชอบหนุ่มนิโก้เหรอครับ
ไหนไหนเดินเดินเอา
พี่เอ็ม
เอาเข้ามาหน้าพี่ใหม่ดิไอ้กางเกงกางเกงดอกเออเอาเอาเข้ามาให้เออเออเอาดมตูด
ครับผม
แล้ว
เออเออเข้ามาอีกนิดนึงเข้ามาอีกนิดนึงถอยมาอีกถอยมาอีก
เอ้า
โอเคโอ้เหม็นอยู่นะ
แต่ของผมหอมนะพี่ลองดมดูไหม
กูถามจริง พี่โน้ตมาทำอะไรใน map นี้เนี่ย กูถามจริง คุยอะไรวะ ไอ้เหี้ย สี่ห้าทุ่มแล้วเนี่ยพี่เพิ่งตื่นมาทำงานอีกเหี้ยพรุ่งนี้เช้า
เออเออเอ้ยก็ไม่มีกลิ่นนะไม่เหมือนไอ้คนผิวดำเลย
เออ
ใช่ใช่ไหมครับพี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ว่า ไอ้ไม่มี ไม่ ไม่มีไก่ขาว ใช่ ๆ ๆ
แต่ว่าไปเสียงพี่คุณคุณนะครับ พี่พี่อวตาร
พี่ <chuckles> คุ้นเหมือนใคร
พี่เหรอ
เซบาสเตียนว่าพี่เสียงเหมือนใคร
เสียงเหมือนพี่
พี่พี่หนึ่งสี่สอง
พี่เอกนะครับ พี่เดอะพี่เดอะฮาก็เหมือนจะอมไม้นะครับ
ฮะ
ใช่ปากพี่ใกล้ไปมากเลย
<laughs> อมไม้
พี่อยากพี่อยากลองไม้พี่ใหญ่อยู่
จริงเหรอครับ ผมอยากเห็นไม้พี่น่ะ
ใช่ใช่
เราลองมีอะไรกันไหมครับบนโต๊ะนี้เลย
เฮ้ย เสียงอะไรวะน่ะ
ไอ้ตัวนี้มันเอามาอะไรเอามาให้ดมวะให้ให้กูดมนักหนาวะเนี่ย
นะครับนอนพอด้วยครับ
นั่งลง ๆ
ไอ้คนบราซิลจริงวะเนี่ย
พี่แล้วความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงครับ
ได้สมัครช่วยว่าเรา
พี่อวตาร โอ้ยจะบ้าตาย
<sighs> หมดกัน ชมรมผู้สูงอายุหมดกันแล้ว
เต็มโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เต็มโต๊ะเลยทีนี้
พี่คุณพากูมาทำไม ไปหาพี่ส้มก่อนนะ
<chuckles>
เออพี่ชายพี่ก็มีอะไรบ้าง
พี่อวตารกับพี่เดอะฮักไว้เจอกันนะครับ จุ๊บมั่ว
โอเคครับได้ครับน้อง
ไว้เจอกันครับผม
ได้เลยครับน้องเซบาสเตียนครับ ไว้เจอกัน
ไว้เรามา one night stand กันนะครับ
ได้
ได้เลยพี่ยินดีมากเลยครับน้องชาย
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มรอพี่เอ็มรออยู่พี่เอ็มรออยู่
ผมอยากได้พี่เดอะฮักมากกว่าพี่เอ็มน่ะ
เฮ้ยใครให้เราบอกเลยอ่ะ
ยังอยู่อีกเหรอ
ขอบคุณครับ
เขาบอกค้างค้างฟรีหนึ่งทีพี่
มีทองแถมนะครับ
เสียงคนไหนวะเนี่ย
เออ ผมฟังไม่รู้เรื่องว่ะพี่ตอนเนี้ย เสียงใครเป็นเสียงใครวะเนี่ย ว่าไงลูก ว่าไงนะ พูดอีกทีสิ
คนไหนเนี่ย
ฮัลโหลลูก
จุจุ
เนี่ย เฮ้ยไอ้
เสียงใครเนี่ยเสียง โอ เอ็มที
ไอ้
เหรอ
ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าไม่รู้อะ เฮ้ยพี่ไปดูคนร้องเพลงตรงนี้ก่อนไป
ไปดูร้องเพลงดีกว่า ซิงซองซิงซอง
เออ วันนี้แล้ว ต่อแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่กูเฉย ขอ
พี่
หนึ่ง
พี่เดอะหาครับขอผมขอนั่งข้างๆได้ไหม
ขอเพลงได้ไหมขอเพลงได้ไหม เป็นเพลงได้ไหม
อ่าขอมาขอมาขอมา
ชอบเพลงไหนชอบเพลงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงอะไร
ไปเลย
พี่เอ็มครับ
ครับผมว่าไงเซบาสเตียน
ผมขอนั่งข้างๆได้ไหมครับอยากฟังเพลงด้วยนะ
มามานั่งเลย
ผมขอนั่งกลางเลยได้ไหม
เอาเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
นั่งกลางได้เลยลูก
เอาเพลงอะไร
เอาผืนละคนเหรอวะเนี่ย ถ้าได้ผืนคนเดียวเอง
เอาเพลงอะไร
โอ้ย น้อง
ไอ้เดี๋ยวไปขอเพลงขอเพลงขอเพลง
ฮะ เออขอเพลงขอ
หน่อยทำไม
เหมือนเหมือนดูค่ะ
อยู่ในห้อง
ที่อะไรเนี่ย บราซิล ทำไมบราซิลทีมไทยเหรอ
พี่โน้ตพี่โน้ตมานี่เดี๋ยวพี่โน้ต เอ้ยพี่โน้ตมาโต๊ะนี่พี่โน้ตมานี่พี่โน้ตมาโต๊ะนี่พี่โน้ตมานี่เออนั่งนี่
โอ้คำถามมันก็คำถามเดิมนี่ ถามไม่ให้ตอบ
อยากกินพวกหนังเหี่ยวเว้ย
เอ้ยเอ้าเอ้า พูดกันไปเซบาสเตียน
เฮ้ย
อยากกินหนังเหี่ยวที่สุดในโลก
อยากไส้หนุ่ม
กูกูก็เจอเจอกระสือแล้วแหละตอนเนี้ย
เออว่าไง
อยากกินหนัง
จะดูดให้สีตกเลยครับสี
ชื่อ ชื่ออะไรกันบ้างนะ
อยากกินอยากกินหนังนุ่มๆไหมเสื้อไอชุดสีฟ้าเนี่ยหนังนุ่มๆเลย
ฟ้ากับสีเขียวเนี่ย นุ่มจริงเปล่าครับ
เฮ้ยตูดนี่เด็กมากเลยนะเอ้ยมีอะไรขึ้นมาด้วยมานี่
นุ่มนุ่มนุ่มเลยตัวนี้ขึ้นไปเลย ขึ้นไปหาเลย
ผมจะดูดจากสีฟ้าให้กลายเป็นสีซีดเลยนะครับ
ไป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 
จริงปะเนี่ยนะ
จริงครับพี่ พี่ดูชอบนิโก้จังเลยนะครับ
เฮ้ยพี่เอามาเนี่ยพี่โน้ตไอ้ตัวดำๆเนี่ย
พี่ชอบนิก้าเหรอครับ
พี่ชายพี่ พี่พี่สองปีพี่
นิก้า
สองปีพี่
อ่ะ
พวกสัตว์ดูติดพี่นะครับพี่ติดสัตว์เหรอ
ผมทำเสียงแบบพี่เลยนะ
อุ้ยสูเสียงอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ไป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 เอ้า
เสียงซอมบี้พี่เสียงพี่ไง
เด็กโอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรวันนี้
เอ้า เฮ้ย
นะฮะฮะฮะ
go go go
มีตึงไหมครับตึงตึงไหมมีตึงตึงไหม
ตรงกลางเลย ตรงกลางเลยชนะแน่นอน เออ เสมอ ๆ อืม <coughs>
ถามเขายังว่าเขาต้องการกรรมการไหม
นี่ไงกรรมการดูอยู่ ความถูกต้องอะมันต้องมีกรรมการอยู่ตรงนี้ เริ่มได้เลยครับพ่อหนุ่มกับผู้สาว นี่ เสมอแน่นอน อย่างเงี้ย อืม เฮ้ย ไม่เสมอแล้ว โดนแล้วเนี่ย
กากบาทตรงกลางเลย
เรียบร้อย ไป เรียบร้อย ตรงกลางเรียบร้อย จบเลย โอเค ไม่จบด้วย เป็นไงใจดีเสียขนาดนี้ <chuckles> ไป ไปเดินตรงนู้นพี่ไป เฮ้ย พี่ ๆ มีโดด มีโดดปิงไหมพี่โน้ต
มาโดดโดดโดดนี่ด้วยโดด
ลุง
เอาไหม
ด้วยไปด้วย
มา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 เล่นนี่กันมามา
เฮ้ย
เย้ เย้ เย้
เย้
โอ้
เย้
พี่ขึ้นมาสิพี่โน้ต
ลุง
เออ นี่แหละ
แล้วมีคนบอกว่าผมเล่น
<coughs>
auto click อะ
Auto Click
ใช่ ผมไปเล่นตรงโต๊ะนู้นน่ะเขาบอกว่าผมเล่น auto
เฮ้ยเขมรเขมร
ใช่
โอ้โห
โอ้แม่นกเขากูจุกจุกกู มันร้องหาคู่รักมัน โอ้จะทำเสียงหวานน่ารำคาญนกอะไรใจสั่น อุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน
ใคร
เดี๋ยวพี่มานะน้อง
เฮ้ยวาดสวยมากเลย
กดรัวๆที่หน้าจอ
โอ้ยพี่โน้ต
แพ้เด็กเหรอ
สองครั้งเลยนะพี่
แพ้เด็กเหรอ
แพ้เนี่ยดูสิ
ร่างเธอกำยำ
ตัวอะไรน่ะ
ร่างเธอกำยำน่าดูเลย
มันเล่นไงอ่ะ
กดที่หน้าจอ กดที่หน้าจอครับกดที่หน้าจอ
มาเล่นเป่ายิงฉุบดีกว่าเนี่ยเนี่ยมาเล่นเป่ายิงฉุบดีกว่า
ไปเล่นไปเล่นดีกว่าไปเล่นยุบดีกว่าไปเป่ายิงฉุบดีกว่ามานี่มานี่มานี่
นี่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 เป่ายิงฉุบไป
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ว้า
แพ้อีกแล้วไอ้เชี่ยเกมสองแล้วนะ เอาใหม่อีกทีนึงยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชุบ
เฮ้ยเสมอ
เฮ้ยมันต้องได้วะสักเกมเดี๋ยวว่าต้องชนะน้องมันหน่อยแหละเดี๋ยวมันตีหนึ่งน้องมันไม่นอน
เฮ้ย
โอ้โหเป็นไงสบายใจแล้วกูนอนสบายใจแล้วอีอีกสักเกมไปนี่ไปบางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เสมอเสมอ
เสมออีกรอบหนึ่งยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชุบ
แพ้
แพ้ไปเลิกไม่เล่นแล้วอ่ะออก
พี่ออกยังไง